R15 ตัวเก่า M slash หรือ Exciter เครื่องบล็อกนี้นะ ก็วันนี้มีปัญหาก็คือ รถมีอาการสะดุดน้ำมันหนา ก็คือเจ้าของเก่าใส่หัวฉีดแต่งมาซึ่ง ใส่หัวฉีดแต่งแล้วก็ใส่ท่อโล่งมา ตอนแรกเนี่ยรถมันก็ไม่มีอาการอะไรบ่งชี้ชัดว่ารถมันจะมีอาการติดหนาแต่ทีนี้เนี่ยพอใส่ท่อเดิม ตั้งวาล์วอะไรประมาณนี้ service อะเอาง่ายๆก็คือ service แล้วก็เปลี่ยนท่อเดิม ทีนี้รถมันมีอาการติดหนาแบบเห็นชัดเลย เนื่องจากเจ้าของเปลี่ยนหัวฉีดมาด้วย แล้วก็ใส่ท่อโล่งมาด้วย ท่อโล่งเนี่ยไม่อาจจะมีผลเล็กน้อย แต่ว่าหัวฉีดใหญ่เนี่ยอันนี้จะเป็นต้นตอของอาการสะดุดเลย เพราะว่าลูกเดิมเนี่ย Yamaha เนี่ย X-Max เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> R15 Exciter M slash เนี่ยลูกเดิมเนี่ยคืออยู่ๆไปใส่หัวฉีด 140 150 cc เนี่ยยังไงก็วิ่งไม่ได้นะวิ่งแย่กว่าเดิม เอาอย่างนี้ดีกว่าวิ่งแย่แล้วก็กินน้ำมันด้วยนะ คือมันจะไม่เหมือนกับรถ Honda นะ Honda เนี่ยกล่องจะค่อนข้างจ่ายน้ำมันค่อนข้างบางมากนะ ต่อให้สมมุติว่าอย่างคลิก125ของผมเนี่ยทำลูก 58 มิลเนี่ยผมใช้หัวฉีด180 cc เนี่ยรถยังบางอยู่เลยนะ ไม่ถึงกับบางแต่ว่าก็คือไม่ติดหนา ก็คือพอดีเอาง่ายๆพอดีนั่นแหละ แต่ว่าพอมาเป็น Yamaha ปุ๊บ แค่โดดมา 140 cc เนี่ยคือรถสะดุดทันทีเลยนะ อย่างคันนี้ Yamaha กล่องจะฉีดกล่องเดิมเนี่ยจะสั่งฉีดหนามากถ้าเทียบกับ Honda นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะใส่หัวฉีดเพิ่มเนี่ยคือแนะนำเลยว่าอย่าใส่ดีกว่านะ เพราะว่ารถมันจะวิ่งแย่กว่าเดิม เพราะว่าหัวฉีดของ Yamaha เนี่ยคือกล่องมันต้องพูดงี้ว่ากล่องของ Yamaha เนี่ยมีการตั้งโปรแกรมมาให้จ่ายน้ำมันอย่างเพียงพอแล้วนะ คือถ้าเน้นจะเน้นความแรงเนี่ยคือบอกเลยว่า Yamaha เนี่ยแรง แต่ถ้าจะเน้นประหยัดเนี่ยก็ต้องไปทาง Honda ทีนี้เนี่ยคือถ้าใคร อยากแรงแล้วไปเปลี่ยนหัวฉีดเลยเนี่ยในรถ R15 M Slash เก่าเนี่ย คือ แนะนำเลยว่าไม่ควรนะครับ เพราะว่า 140 cc เนี่ยควรจะอัพขึ้นเป็น 62 63 เลยนะ จริงๆหัวฉีดเดิมมันก็พอแล้วอย่าไปทำอะไรมันเลย อันนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมา ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เป็นหัวฉีด 125 cc ก็คือจะเป็นตัวนี้ R ไม่ใช่ R15 ตรงรุ่นนะ จะเป็น ปลั๊กจะเป็น GT 125 NMAX Aerox ก็คือจะเป็นปลั๊กใหญ่ อารมณ์ก็จะเหมือน Honda S3 S3 กับ S4 ประมาณนี้ เพราะว่า ปลั๊กจะ ความโตไม่เท่ากัน แบบนี้ ความโตแล้วก็เขี้ยวไม่เท่ากัน วงรีกับสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็ จะเปลี่ยนเป็น 125 cc ของเดิมเนี่ยประมาณไอ้เดิมที่ใส่มาเนี่ยที่เจ้าของเก่าเขาใส่มา ประมาณ 140 อัพ น่าจะ140 ถึง 150 cc นี่แหละ นะ ก็ผมจะลดลงมาเหลือ 125 cc เท่าเดิม กับของเดิมโรงงานไม่แน่ใจว่าของเดิมโรงงานมัน120หรือเปล่า หรือ 130 หรือเปล่า แต่หัวฉีดที่ผมเปลี่ยนเนี่ยเป็น 125 นะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะทำการใส่เข้าไปเหมือนเดิม แต่ทีนี้เนี่ยใส่เลยมันไม่ได้ ก็เลยต้องทำการแปลงปลั๊กโดยการ ใช้ปลั๊กแปลงของ Honda ก็คือเป็น ปลั๊ก S3 S4 ประมาณนี้ปลั๊กแปลงหัวฉีดอ่ะ อันนี้จะเป็น S4 แปลง S4 มา S3 ประมาณนี้ มันจะมี S3 ไป S4 S4 ไป S3 ส่วนอันนี้ S4 ไป S3 ก็คือ ของเดิม R15 ตรงนี้มันจะเป็นปลั๊กเล็ก เนี่ยตรงนี้จะเป็นปลั๊กเล็ก มาเสียบกับ แล้วก็แปลงมาเสียบกับหัวฉีดใหญ่ตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือ เสียบแปลงเรียบร้อยแล้ว เป็นหัวฉีดปลั๊กใหญ่แล้ว ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไป ดูว่า ประกอบไปแล้วเนี่ยอัตราเร่งจะกลับมาดีเหมือนเดิมไหม เดินเบาจะ รอบอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้รอบเดินเบาต่ำมาก ด้วยมันมีอาการน้ำมันหนานะรอบเดินเบาประมาณ 1,000 รอบ 1,000 นิดๆ 1,100 ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันต้อง รอบเดินเบาเนี่ยมันต้องอยู่ประมาณ 1,700 ถึง 1,800 นะ R15 โอเค เดี๋ยวประกอบแล้วก็ไปดูว่าเดินเบาปกติไหม อัตราเร่งเป็นไง นี่คือรอบเครื่องปกติ อันนี้คือรอบเครื่องปกตินะ ประมาณนี้ ตอนแรกมันอยู่รอบเครื่องมันต่ำลงมา 1,000 1,100 ประมาณเนี้ย แล้วก็เดินเบาหนักมาก ตึบตับ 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 คืออารมณ์เหมือนอารมณ์แบบน้ำมันหนา หนามากประมาณเนี้ย ประมาณนี้ อันนี้คือดีขึ้นมาปกติแล้ว เดี๋ยวเบิ้ลรอบตัดให้ดู เนี่ยคือรอบขึ้นไวมาก ปกติถ้าเปิดอย่างเงี้ยคือรถจะติดหนาตึ๊ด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 เลย อันนี้คือปกติแล้ว นี่คือปกติ ก็คือหายเป็นปกติ ก็คือเดิมๆก็อย่าไปเพิ่มหัวฉีดมาเลยครับ ใช้หัวฉีดเดิมดีแล้ว เพราะว่า R15 Yamaha กล่องเดิมเนี่ยคือจ่ายหนามากอยู่แล้วนะครับ